ป่ากงดอยก้องคือที่เดียวในภาคเหนือที่ผู้เฒ่าเตือนว่า อย่าเดินเข้าไปตอนกลางคืน ถ้ายังไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน คืนหนึ่ง ชายคนหนึ่งชื่ออ้น หายเข้าไปในป่านั้น สิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงเสื้อขาด รอยเท้าที่ใหญ่กว่าคน และกลิ่นสาบสัตว์ที่แรงจนทุกคนขนลุก ชาวบ้านไม่มีทางเลือก นอกจากไปตามคนคนเดียวที่เคยลอดจากป่าแห่งนี้ พรานเทือง แต่ทันทีที่เขาเห็นรอยเท้าของอ้น เขาก็พูดคำหนึ่งที่ทำให้ทั้งหมู่บ้านเงียบกริบ นี่ไม่ใช่รอยของเสือ นี่รอยของสิ่งที่เคยเป็นคน จากนั้นเสียงแปลกๆก็เริ่มดังขึ้นทั่วป่า เสียงคนร้องขอให้ช่วย แต่ไม่มีลมหายใจของมนุษย์ และตอนที่ทุกคนส่องไฟขึ้นไปบนยอดไม้ พวกเขาเห็นดวงตาสีส้มคู่หนึ่งกำลังมองลงมา เรื่องเต็ม พรานเทืองจะเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในป่ากงคืนนั้น ว่าคนที่หายไปกลายเป็นอะไร และเพราะอะไรเขาถึงบอกว่ามันกลับมาแล้ว